ช่างครับ
ดู
ดู
สองข้างนะครับข้างนี้ข้างโน้นอีกข้างหนึ่งอีกข้างนี้ผมเป็นคนใส่
คันนี้มีทำอะไรบ้างนะครับช่าง
จะดูไม่เหมือนกันนะครับ วิธีรัดอะไรสองข้างสองข้างก็ไม่เหมือนกันครับ
ไม่เหมือนกันยังไงอะ
สวยนะครับ ผมจะรัดละเอียดกว่าครับแต่ข้างโน้นจะไม่ละเอียดไม่สวยครับ
โมแล้วโมแล้วบอกเขาหน่อยว่าทำอะไรบ้างเนี่ย
โอ้เปลี่ยนลูกปืนครับ
อันนี้ดิบอกนี่ดิ ไปรีวิวไว้หน่อย เดี๋ยวอะไรไปยืนตรงนู้นนะ ทำอะไรบ้างเนี่ย มีอะไรบ้างซีบอกเขาเลยนะเขาบอกเขาไม่รู้
อันนี้เราก็เปลี่ยนโช้คครับ
ครับผม
เปลี่ยนโช้คแล้วก็เปลี่ยนบูทเปลี่ยนบูทตัวนี้แล้วก็เปลี่ยนลูกปืนล้อครับ
บูท ปืนล้อลูกล้อหน้า
ครับผม
มีอะไรอีกไหมครับ
ก็ด้านหลังก็มีมีโช้คกับสายเบรกมือครับ
ครับ ครับแล้วผ้าเบรกเปลี่ยนใหม่ไหมครับ
ผ้าเบรกก็เปลี่ยนครับ
มีทำอะไรบ้างอีกครับ
เดี๋ยวเราอีกสักครู่ติดตั้งโช้คหลังเสร็จเราก็จะเจียจานใหม่ครับ
อ๋อครับทำไมต้องเจียจานนะครับมีคนถามมาเยอะเลยเปลี่ยนผ้าเบรกทำไมต้องเจียจานด้วย
ก็ถ้าเกิดว่าถามว่าตัวเดิมใส่ได้ไหมใส่ได้ครับแต่ก็ ถ้าบางคันจานมันไม่เรียบไม่ลื่นมันก็จะสั่นครับเวลาเราแตะเบรกก็จะสั่น
อ๋อ
อย่างนี้ สั่นแล้วก็มันจะเบรกไม่สนิทด้วยสมมุติว่าถ้าเบรกใหม่แต่ไม่ไม่เจียจานไม่สั่นอย่างนี้จานก็กับผ้าเบรกใหม่ถ้าเบรกใหม่นี่จะเรียบแต่จานนี่ถ้าถ้าไม่เจียนี่ถามว่าใส่ได้ไหมก็ใส่ได้แต่มันจะเนื้อที่พื้นที่จับมันจะไม่เรียบไม่สนิทครับ
ครับผม ครับ
ก็เบรกเบรกอยู่แต่ว่าอยู่ไม่สนิทเท่าไหร่
ครับ
ครับผม
แต่เรื่องน้ำมันเบรกล่ะครับเราควรที่จะเปลี่ยนเมื่อไหร่ครับผมต้องกี่หมื่นโล เมื่อเราจะเปลี่ยน
น้ำมันเบรกนี่เป็นเป็นของคัตตอนนะครับคัตตอนจะมี
อ่า
รุ่นที่ dot สามกับ dot สี่ครับ คือ dot dot สามนี้ใช้ในรถที่ ไม่วิ่งเร็วแต่ก็ก็วิ่งเร็วเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้มันความร้อน
ครับผม
มันก็ถึงแต่ว่าถ้าจะให้ดีต้องใส่ dot สี่ครับถ่ายไม่หมดแล้วใส่ dot สี่ dot dot สามถามว่าดีไหมก็ดีครับแต่ทนความร้อนไม่ไม่เท่า
แต่
dot สี่ครับ
แต่ราคามันจะไม่เท่ากันนะครับ
ครับราคาก็ก็ไม่เหมือนกันครับ
ครับ ประมาณนี้ครับผม
ครับผมประมาณนี้ครับ
จะดูข้างหลังนะครับผมว่ามีอะไรบ้างมีได้ยินว่าเปลี่ยนสายเบรกด้วยใช่ไหมครับมันเป็นอะไรครับสายเบรกสายเบรกเก่ามันเป็นอะไรครับ
ครับ
บอกก่อนนะ เอฟ ซี นะครับ
นี่เป็นรถฟอร์จูเนอร์ครับ
เขาบอกว่า ครับผม
มันจะมีข้อเสียอยู่ที่
ไปไปเดินไปข้างหลังวงเบรกหลัง อ่า มันเป็นอะไรมาครับ
ถ้าเราไม่ตรวจเช็คดูนะครับ
ครับ
มัน Fortuner หรือว่าวีโก้จะมีข้อเสียอยู่ที่เหล็กตัวนี้ครับ
ครับ
ปกติจะมียางรองแต่นี่ยางรองอาจจะสึกหรอหรือหลุดไปในระหว่างที่ฉีดน้ำหรืออะไรก็ ว่ากันไปครับกรณีนี้มันจะทำให้การเสียดสีระหว่างเหล็กตัวที่รัดนี้แล้วก็ทำให้สายเบรกเป็นเช่นนี้ครับ
อ๋อขาดเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ครับขาดเลยตัวนี้พัง
แสดงว่าเบรกมือใช้ไม่ได้เลยนะครับเนี่ย
ใช้ไม่ได้ครับใช้ได้แต่ไม่อยู่ครับ
อ๋อ แล้วอย่างนี้มันมีผลอะไรไหมครับ
ก็เบรกมือก็เราใช้ถ้าเป็นเกียร์ออโต้ส่วนมากก็ไม่ค่อยใช้นะครับเกียร์ออโต้
เราไม่ไม่ไม่ใช้เบรกมือได้ไหมครับ จำเป็นไหมครับเบรกมือต้องใช้
ถ้าเป็นเกียร์ออโต้ก็ถามว่าจำเป็นไหมก็ ไม่ไม่เท่าไหร่ครับเบรกมือนี่คือถ้าเป็นรถเกียร์ธรรมดาเราจะ ไม่ล็อกเกียร์กลัวว่าอาจจะมีคนขึ้นไปสตาร์ทอย่างนี้
ครับ
อย่างแฟนเราหรือว่าใครที่ไม่รู้คนไปก็ไม่ดีโยกเกียร์สตาร์ทก็ปื้นไปเลยอย่างนี้
อ๋อ
เลยต้องใช้เบรกมือ
โอเคครับผม
กับ เวลาที่อยู่เนินๆเราก็ต้องดึงเบรกมือแต่เกียร์ออโต้เราเข้าตรง P นี่มันจะล็อกเลย
ครับผม
ใช่ไหม
ใช่ครับ
มันจะล็อกเลย แล้วก็ ถ้าเป็นเกียร์ออโต้ถามว่าใช้ ใช้ตัวนี้สำคัญไหมก็ ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งครับส่วนมากก็จะเป็นเกียร์ธรรมดาจะใช้สำคัญมากครับแต่เกียร์ออโต้ก็สำคัญแต่ไม่มากครับเพราะว่าเกียร์มันล็อกอยู่แล้ว
ครับ
แต่ตัวนี้เพียงแค่เราตั้งผ้าเบรกกับ ตัวนี้ครับให้มันสนิทกันก็โอเคแล้วครับ
อ๋อ ตั้งเบรกมือใช่ไหมครับ
ครับผม
ประมาณนี้ครับผมขอบคุณช่างมากครับเดี๋ยวมาดูข้างหลังช่างติดตั้งโช้คนะครับผม
ครับผม
ติดตั้งซับแทงนะครับ
อันนี้ไม่ไม่ใส่ก็ได้นะครับถ้าเราไม่ไม่ชอบก็ตัดทิ้งเลยก็ได้
อันไหนนะครับตัดอันไหนทิ้งนะครับ
สายสายนี้ครับถ้าเราไม่ชอบเราก็ตัดทิ้งเลยก็ได้ครับ
อ๋อ ปัญหามันอยู่ที่ใครเป็นคนตัดนี่แหละครับ
จับไว้หน่อย
ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวรอชมตอนติดตั้งเสร็จนะครับผมเดี๋ยวคลิปมันจะยาว สาม สอง หนึ่ง มีผลทุกเม็ดนะครับผม ปรับทุกระดับ สามารถรู้สึกได้ทุกระดับเลยครับผม แปดระดับครับ monotube สองจุดศูนย์ sub tank ข้างหน้าติดตั้งเสร็จแล้วครับซ้ายขวาเดี๋ยวฟาชมข้างหลังนะครับข้างหลัง ข้างหลังก็เหมือนกันครับ ปรับแปดเหมือนกัน
อันนี้โช้คเดิมนะครับ
อ่า ให้มาให้ดูถึงความแตกต่างระหว่างโช้คเดิมกับโช้คแต่งนะครับผม ถือว่ามันแตกต่างกัน
ตัวนี้ก็แต่งเหมือนกันครับ
เยอะมากเลยครับผม แต่แต่งไม่ดีเท่านั้นนะครับเราจะลองกดให้ดูหน่อยนะครับ ว่าการ feeling มันเป็นยังไงครับมันเป็นโช้คน้ำมันหรือว่ามันเป็น
ดูยังไง ให้ดูว่าดีไม่ดีนี่ให้ดูยังไง
เป็นแก๊สกึ่งน้ำมันหรือว่าเป็นน้ำมันล้วน อ่าผมว่าน่าจะเป็นโช้คน้ำมันล้วนนะครับ ถ้าเป็นแก๊สกึ่งน้ำมันแล้วโช้คมันจะขึ้นมา
โอ้ยโช้คน้ำมัน
นี่ข้างหน้าข้างหน้าคนละยี่ห้อกันนั่นนี่ น้ำมันแตก มันไม่ขึ้นแล้วครับมันน่าจะเสียแล้วล่ะ มันถูก
อย่างนี้ถ้าจะนำไปใช้ก็เอาไปใช้กับรถไถนาครับใช้ใช้ได้ครับ
รถไถรุ่นอะไรครับมันถึงจะใส่ได้
ก็แต่งครับ
ยี่ห้ออะไรครับโค
ไทยเก่งอยู่แล้วครับทำได้ครับครับคูโบต้าอะไรยันมาอะไรก็ใช้ได้หมดครับ
โคโบต้า อ๋อ
อันนี้เกาะไอ้รถไถนี่เข้าโค้งร้อยยี่สิบนี่ไม่สะบัดเลยนะครับเนี่ย
อืมไปดัดแปลงแล้วมันไม่ผิดกฎหมายแล้วครับ
ไม่ไม่ไม่ผิดกฎหมายครับเราขับนี่เป็นออฟโรดโดดที่ทุ่งนาดุ้ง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 เลยครับสบาย
เดี๋ยว ได้ครับเดี๋ยวผมจะลองเอาไปดัดแปลงดูนะครับผม
ครับผม